สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย นั่ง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 อยู่นี่ นั่งถ่าไปรษณีย์นั่งถ่าปอด มันว่ามันสิเอามาส่งมื้อนี้ เป็นไอ้ของแฟนเพิ่นสั่งไอ้ออนไลน์ว่าซั่น บอกให้ว่าไอ้อย่าเพิ่งไปไสเด้อประมาณ10ถึง11โมงของสิมาส่งว่าซั่น ก็เลยนั่งนั่งนอนนอนถ่าอยู่ ว่า อันนี้ก็4โมงละ4โมงเช้าจ้ะ มันว่าสิมาประมาณ4โมงเช้าถึง5โมงเช้าว่าซั่น ก็เลยนั่งถ่าอยู่นี่น่ะ ก็นั่งถ่าลุ้นคือกันนี่ <laughs> จักมันสิเป็นอีหยังตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นคือกัน เดี๋ยวไว้ไอ้ ถ้าเบิ่งพร้อมกันเด้อ นั่งท่า นั่งท่าดื่มกาแฟ ดื่มกาแฟก่อน มาแล้ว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  นะมาแล้วข้างนอกพุ่นถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ เออ โอ้ย เดมันมาแล้ว โอ้ยท่าตั้งโดน ว่าสิเป็นอีหยังน้อ เอ๊ะว้ายเป็นแนวโทรทัศน์จ้า เออ โทรทัศน์นั่น มาแล้วมาแล้ว อืม เจ๊ก โอเค Thank you well
Alsjeblieft,
เป็นโทรทัศน์จ้าพี่น้อง โทรทัศน์โทรทัศน์ โอ้ย เอ้า เห็นบ่ มาแล้ว มันเป็นโทรทัศน์ จ้า เห็นแล้วเนาะ ว่ามันเป็นหยัง เป็นทีวีจ้า เพราะว่าไอ้ทารุ่นแล้วว่ามันเป็นอีหยัง คือข่อยคิดไว้บ่ มันเป็นช่วง Black Friday พร้อมจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ